ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาไปเลยอบจ.สงขลากันบ้างค่ะเขามีการเปิดท่าเทียบเรือซ่องเลนะคะแล้วก็เตรียมต่อยอดแพขนานยนต์เป็นสุขาลอยน้ำค่ะมีร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มบริการนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเกาะหนูแล้วก็เกาะแมวค่ะ นายไพจินมาสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดท่าเทียบเรือซ่องเลนะภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวทางทะเลอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นต้นแบบการท่องเที่ยวชายฝั่งวิถีไหมแล้วก็อ่าวไทยค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้บอกนะว่าท่าเรือซ่องเลเนี่ยเป็นท่าเรือที่สนับสนุนด้านการท่องเที่ยวไปยังเกาะหนูแล้วก็เกาะแมวค่ะซึ่งปัจจุบันยังไม่มีท่าเรือประจำที่ประชาชนเขาสามารถไปขึ้นได้แบบถาวรนะ
อืม
ซึ่งเทนี้ค่ะก็เป็นท่าเรือที่ได้มาตรฐานแล้วก็ได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่ามีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเป็นผู้ดำเนินการในพื้นที่บริเวณท่าแพขนานยนต์ของอบจ.เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการที่ต้องการจะเดินทางไปท่องเที่ยวบนเกาะหนูและก็เกาะแมวค่ะ
ส่วนอนาคตนะคะ มีแผนจะปรับปรุงแพขนานยนต์ที่ปลดระวางให้เป็นสุขาลอยน้ำ
อืม
มีร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟเล็กๆคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวป้องกันไม่ให้นำอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยขึ้นไปกินบนเกาะเพราะจะทำให้มีขยะเกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเกาะหนูเกาะแมวเป็นแค่เกาะเล็กๆสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลาบนเกาะเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็ตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยก็จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้วก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะชาวมาเลเซีย แต่ละปีเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาไม่ต่ำกว่าสองล้านคนเลยนะคะ
อืม
จึงเป็นการสร้างมูลค่าทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารสถานบริการนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้พี่น้องชาวสงขลาเนี่ยมารวมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่อจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โหต้องเตรียมตัวโรเลกันแล้วนะคะกับทาเพเอ่อขนานยนต์เป็นสุขาลอยน้ำ
อืม ใช
มี่ร้านอาหารมีเครื่องดื่มคอยบริการอย่างที่เขาบอกนะว่าเกาะหนูเกาะแมวเนี่ยไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำไม่มีร้านค้าร้านอาหารไม่มีแต่ถ้าว่ามีเพขนานยนต์แบบลอยน้ำตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เหมือนกัน
ใช่ก่อนหน้านี้เขาก็จะมีเรื่องของการนำร่องการท่องเที่ยวให้ประชาชนเนี่ยสามารถว่ายน้ำหรือว่าไปแลกความสวยงามของเกาะหนูเกาะแมว
ค่ะ พายเรือคายักก็ได้เหมือนกันนะคะเวียนร่อบเกาะนะโอ้โหต้องบอกว่าสวยมากๆเพราะบางคนเนี่ยถ้าหากว่าไปก็คือไปเฉพาะเอ่อบริเวณหาดสมิลาใช่ไหม
ใช ใช่อยู่ริมชายหาดอยู่อยู่ที่นางเงือกแต่มองเห็นอยู่ว่านู้นเกาะหนูเกาะแมวอยู่ประนูนแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปสักที
ถูกต้อง อืม ใช่เพราะว่าอย่างที่เขาบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีท่าเรือที่ว่าจะลงจะลงไปเลยได้แบบถาวรแต่หลังจากนี้เนี่ยก็มีท่าท่าเรือที่ว่าจะสามารถเดินทางไปยังเกาะหนูเกาะแมวได้แบบถาวรก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับชาวสงขลาของเราด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่ ถือเป็นการสร้างแลนด์มาร์คไหมทางการท่องเที่ยวจากเกาะหนูเกาะแมวที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองสงขลาหลังจากนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่มาสงขลาแล้วต้องไม่พลาดไปที่เกาะหนูเกาะแมวด้วยนะคะ
ค่ะ อืม เรารอให้ฝนหยุดแรงแล้วก็เราไปกันสองคนดีไหม
มันรอสุขาเคลื่อนที่เสร็จก่อนได้ไหม
วายค่ะวายคำ <laughs> ใครสักก่อนจะเป็นเราก่อนไปทีเดียว
ใช่จะได้ไปใช้บริการชายร้านอาหารกาแฟดูบนนั้นด้วยจะได้สะดวกสบาย
โอ้โหเขาไปบอกว่าเป็นอะไรเหมือนคาเฟ่อื
เอ อ
ได้เลยขนาดปักหมุดไว้แล้วนะคะ
เตรียมตัวนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ